ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีพี่ๆน้องๆนะไม่ได้ให้เรียกคุณป้าคุณตาคุณยายนะให้เรียกพี่ๆน้องๆนะอ่าแล้วก็มาสวัสดีพี่ๆน้องๆแล้วก็ทุกๆท่านเนี่ยก็
ค่ะต้องเรียกพี่ๆน้องๆ
ก็เห็น เห็นผมมาก็พี่ๆเขาก็รู้สึกดีใจนะเราก็ไปไหว้เกือบทุกกลุ่มเลยที่เขานั่งอยู่เป็นกลุ่มๆแล้วก็ทักทายแล้วก็พี่ๆเขาก็อยากถ่ายรูปด้วยวันนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเออพี่ๆเขาเอ่อดีใจที่เราได้มานะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีแล้วเราก็ควรจะต้องมาอยู่เป็นเนืองๆนะครับเป็นระยะระยะเพื่อไม่ให้ขาดขาดความรู้สึกซึ่งกันและกัน
ค่ะ อืม ค่ะอย่างกิจกรรมในวันนี้อะค่ะพี่เอ๋เราทำอะไรกับบ้างร่วมกับชุมชนบ้างอะคะ
ครับ ต้องเริ่มจาก ต้นของปีงบประมาณนะครับเราก็ได้เดินทางมามอบเงินนะครับเพื่อเป็นทุนในการอาหารกลางวันที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยที่ที่คุณคุณพี่ๆน้องๆที่ได้ทานอาหาร
ค่ะ อืม
กันอย่างอร่อยอร่อยเนี่ยคือคือทุนจากที่ท่าเรือมอบนะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่เป็นอุปกรณ์นะฮะที่ที่เป็นดอกไม้จันทร์นะครับเราก็มามอบแล้วก็ในสิ่งที่เป็นดอกไม้จันทร์เนี่ยทาง
ก็ อืมค่ะ ค่ะ
ทางโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยก็ได้ทำคุณประโยชน์นะครับก็นำสิ่งที่ พี่ๆน้องๆได้ทำดอกไม้จันทร์เนี่ยนอกจากจะฆ่าเวลาแล้วนะครับได้มาพบปะเจอกันแล้วพูดคุยโดยไม่มีความเหงาสำหรับผู้สูงอายุ
อืมค่ะ
นะครับ ก็ยังทำคุณประโยชน์อีกประการหนึ่งก็คือเอ่อใครก็ตามที่มีความขัดสนหรือมีความทุกข์ในเรื่องของการจัดงานขาวดำนะครับแล้วขาดในตัวของ
อ๋อค่ะ
ดอกไม้จันทร์ก็สามารถใช่ใช่ก็สามารถที่จะมาขอรับดอกไม้จันทร์จากโรงเรียนแห่งนี้ได้ครับ
ดอกไม้จันทร์ก็แพงอยู่ ค่ะในช่วงของกิจกรรมเนี่ยค่ะพี่เอ๋อย่างเช่นวันนี้เรามาเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีกิจกรรมการเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุทำกิจกรรมกับผู้สูงอายุในชุมชนที่อยู่โดยรอบเราเนี่ย
ใช่ครับ
เดือนหนึ่งเนี่ยเราทำกันกี่ครั้งอะคะ
จริงๆเราก่อนหน้านี้เราคือเราได้มอบอุปกรณ์กับทุนนะครับ
อืมค่ะ
หลายๆชุมชนที่ได้รับไปแล้วนะครับผมเองผมก็มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยจะท้ายปีงบประมาณเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ต้นปีงบประมาณที่เราเดินทางมามอบให้อะไรต่างๆเนี่ยเรามีความจำเป็นต้องมาพูดคุยนะครับในสิ่งที่เราเอ่อมอบให้ไปแล้วเนี่ยมีความพอไหมนะครับถ้าไม่พอเพียงพอยังไงเราจะได้กลับไปพิจารณาต่อว่าควรจะสนับสนุนอะไรยังไงนะฮะก็เป็นแผนงานของปีงบประมาณ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เจ็ดค่ะอย่างในปี
นะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยค่ะดอกไม้จันทร์ที่ผลิตจากโรงเรียนเอาผู้สูงอายุแห่งนี้เนี่ยคร่าวๆเนี่ยมากแค่ไหนอะคะ
ก็ถือว่าเมื่อกี้ที่เห็นจาก ข้างหลังนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งถุงคือคือร้อยชิ้น
หนึ่งถุงคือหนึ่งร้อยชิ้น
นะครับ ผมจะ เอาง่ายๆเลยนะผมจะยกตัวอย่างอยู่เคสหนึ่งนะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อที่วัดที่ ก้นอ่าวนะครับ ได้มรณภาพนะครับ
อืมอืม
ทางชุมชนแห่งนี้เองเพราะว่าวันนั้นเป็นงาน พระคุณเจ้าระดับสูงถูกไหมฮะมันต้องมีคนแขกเกลือมากมายแน่
ก็ต้องใช้ดอกไม้จันทร์เยอะ
ต้องใช้ดอกไม้เยอะมากชุมชนแห่งนี้ได้นำสิ่งที่ทำนี้ไปมอบให้กับทางวัดนะครับ
โรงเรียนแห่งนี้นี่เป็นชุมชนตัวอย่างของจังหวัดชลบุรีด้วยไหมคะในการที่ว่าสามารถพึ่งพาตัวเองแล้วก็สามารถรวมผู้สูงอายุเนี่ยมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆด้วยกันอย่างเงี้ย
คือแห่งนี้น่าจะเป็นชุมชนต้นๆที่เป็นต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยค่ะนอกจากการสนับสนุนผู้สูงอายุในเรื่องของดอกไม้จันทร์แล้วเนี่ยเรามีการทำกิจกรรมอื่นๆอีกไหมคะเช่นพาไปทัศนศึกษาหรือว่าพาไปดูอะไรที่มันกว้างขึ้นนะคะ
ในแต่ละปีนะครับก็มีการคิดโครงการออกมานะครับโดยการพูดคุยกับทางชุมชนว่ามีความประสงค์ที่จะรับ ข้อมูลในเรื่องสิ่งใดอะไรเงี้ยแล้วก็จัดมาเป็นแผนงานในแต่ละปีนะฮะ
อืมอืม
ก็มีการนำชุมชนไปดูงานนะครับแล้วก็มียกตัวอย่างสำหรับปีนี้เลยก็ได้ที่ผ่านมาก็มีชุมชนอื่นนะครับที่เราสนับสนุนในเรื่องของของอาชีพนะครับก็คือการทำหนังไก่
อ๋อก่อนหน้านี้เราไปทำหนังไก่กันมาแล้วอืมค่ะ
นะครับ ใช่ใช่ใช่ เราพยายามทำให้มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ให้ดูเทรนด์ของของของตลาดนะครับว่า มีความต้องการในเรื่องของสิ่งใดเราก็จะนำความรู้สิ่งนั้นมอบให้กับชุมชนฮะ
ค่ะแล้วเรื่องของการทำดอกไม้จันทร์เนี่ยค่ะเราหาบุคลากรหรือว่าวิทยากรที่ไหนมาช่วยสอนผู้สูงอายุอะค่ะ
คือก่อนหน้านี้ทางทางชุมชนเนี่ยก็ก็มีนะครับก็มีคนที่เป็น เป็น เป็นครูอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีมีการสื่อสารต่อซึ่งจริงๆถ้าถามว่าการทำดอกไม้ใจทำยากไหมนะครับผมก็อาจจะต้องตอบว่าทำไม่ยากเพราะวันนั้นผมได้มาทดลองทำแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็เป็นการจับจีบกับเป็นการประกอบนะครับเทียนหรืออะไรต่างๆให้เป็นดอกไม้จันทร์ซึ่งก็ไม่ได้มีความยากเกินความสามารถนะฮะ
อืม ทำไมเราถึงเลือกที่จะสนับสนุนในเรื่องของดอกไม้จันทร์คะ
คือเราคงต้องบอกว่าเราสนับสนุนในกิจกรรมที่หลากหลายนะครับ
อืม
แต่ก็เล็งเห็นถึงดอกไม้จันทร์ก็มีความสำคัญ
แล้วมันใช้จริง
แล้วมันใช้จริงแล้วมันเป็นประโยชน์จริงๆเป็นเอ่อเป็นบุญกุศลจริงๆนะครับ
ค่ะ พี่เอ๋เป็นเพิ่งจะเข้ามาดูตรงนี้ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้เนี่ยการลงพื้นที่มาดูแลชุมชนสังคมด้านต่างๆเนี่ย
ครับ
ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาสามารถประมวลอะไรได้บ้างอะค่ะ
คือเราเห็นนะครับก่อนอื่นต้องต้องต้องสิ่งที่เราเห็นก่อนนะครับเราเห็นถึงความสุข ของชุมชนที่เราลงไปทุกๆชุมชนนะครับว่า
ค่ะ
ทุกชุมชนเนี่ยพอได้รับกิจกรรมดีๆจากเราเนี่ยเราเห็นถึงความสุขของเขา
อืม
การตอบรับของเขาว่าเขามีความสุขที่เรา ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยได้หยิบยื่นนะในสิ่งดีๆให้กับเขานะครับสองเราก็มองว่า ในสิ่งที่ชุมชนโดยรอบท่าเรือเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันต้องมีความต่อเนื่อง
อืม
นะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำหนึ่งปีแล้วเราหยุด ความต่อเนื่องในชีวิตของของชุมชนก็ไม่มีความต่อเนื่องเช่นกันแต่ในขณะเดียวกันท่าเรือแหลมฉบังเองมันก็ต้องอยู่ยาวตลอดไปคือทั้งสองส่วนนี้จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันให้ได้
ค่ะ อืม มันต้องเดินไปด้วยกัน ค่ะ
อือฮึ